สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการอัปเดตแอป เกม eFootball 2023 นั่นเองนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าวิธีการอัปเดตแอป eFootball 2023 ในแพทใหม่นี้อัปเดตยังไงนั่นเองนะครับโอเค อันดับแรกนะครับถ้าเป็นระบบ iOS นะครับก็ไปโหลดที่ App Store นะครับแล้วก็กดค้นหาเองครับเราจะพิมพ์ว่า เป็น PES 2023 หรือ eFootball 2023 ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Android นะครับก็ไปโหลดที่ Play Store นั่นเองนะครับเมื่อค้นหาแล้วก็ กดไปที่แอปนะครับแล้วก็กดที่คำว่าอัปเดตนั่นเองนะครับซึ่งการโหลด หรือการอัปเดตนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็รอวนไปครับ ในช่วงเวลานี้ก็เราก็ไปหากินข้าวอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะอัปเดตเสร็จนั่นเองครับเมื่ออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้พวกเรากดที่คำว่าเปิดนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ตัวแอปเกมนั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วครับดูนะครับ ต่อไปนะครับก็ แตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนั่นเองนะครับ ว่ากดยังไงนั่นเองนะครับโอเคก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดตัวนี้นะครับเผื่อคนยังไม่รู้นะครับเผื่อคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ผ่านไปได้นะครับ ก็จะเป็น live update นะครับฟอร์มการเล่นของนักเตะนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ รอให้มันขึ้นหน้าต่อไปนะครับก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นดาวน์โหลดเสียงผู้บรรยายนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่ความเร็ว ของอินเทอร์เน็ตของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็รอวนไปนะครับ ใครเน็ตเร็วก็จะเร็วหน่อยครับถ้าใครเน็ตช้าเหมือนเต่าก็จะ รอนานหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งในการอัปเดต patch ใหม่นี้โอ้โหน่าสนใจมากเลยครับมีลูกเล่น หรือ แมตช์ต่างๆนี่ ให้พวกเราเล่นเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะอธิบายในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ โอเค รอต่อไปนะครับ ให้มันดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ โอเคนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับก็มันจะเข้าไปที่ตัวเกมนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการอัปเดต แอปเกม eFootball 2023 ในแพทใหม่นี้นั่นเองนะครับก็จะมีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจหรือเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ